สวัสดีค่ะ เช้าวันศุก ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2568 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอกันที่วัด
ห้องหมู
หนองคอกหมูนะคะ เป็นวัดเรือนตายของป้าตา ป้าตาเลือกแล้ว ก็เช้านี้ก็มาทำบุญวันพระนะคะ เมื่อวานเราไปไหนบ้างคุณลุงจำได้ไหม
เมื่อวานนี้ก็ใส่บาตรลงทานวัดบ้านค่าย
วัดบ้านค่าย
วัดไผ่ล้อม
วัดไผ่ล้อม
และก็ไป
ถวาย
ถวาย
กุฏิดิน
ที่ดินที่วัดเขาลอย
แล้วก็วันนี้มาที่วัดหนองคอกหมู 4 วัดนะคะ แล้วก็นำบุญมาฝาก กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง ขอให้ บุญใดที่ป้าตากับคุณลุงแดงได้กระทำในทุกๆวันนะคะ ก็ขอให้กัลยาณมิตรมีส่วนร่วมด้วยค่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมป
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
สาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังโสกะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช มะ เอาต่อไปถวายกับพระสงฆ์ครับอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
วันไหนไหน ไม่สำคัญ เท่าวันนี้ เป็นวันที่ สำคัญ กว่าวันไหน วันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ ดีอย่างไร ก็ยังไม่ สำคัญ เท่าวันนี้ คือวันที่ เรายังมีลมหายใจอยู่ แล้วก็ยังมี เวลา มีสุขภาพทางร่างกาย ทางจิตใจ ใช้ได้อยู่ และที่สำคัญ เรายังเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ ในการที่จะ ขวนขวาย ทำ ดี เพื่อเป็นเสบียงกรัง ของชีวิต ในสังสารวัฏ ที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดเนื่องจากเรายังไม่ได้เป็นอริยบุคคลยังไม่พ้นจากกิเลสได้ เราก็ต้องอาศัยความดีเพื่อ เป็นการเดินทางเข้าไปสู่ ความเป็นอริยบุคคลคือหมดกิเลส ในอนาคต ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่า มันอยู่อีกไกล หรือนานขนาดไหน แต่วันนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆ วันนี้เป็นวันที่ 28 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับ วันศุกร์ แรม 15 ค่ำ เดือน 4 ปีมะโรง ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปี พรุ่งนี้จะตรงกับวันที่ 29 เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์ ขึ้น 1 ค่ำ เดือน 5 ปีมะเส็ง พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉะนั้นวันนี้ทางจันทรคติ ของคนไทยเรา ก็คือเป็นวันตรุษ ตรุษ ทีนี้ตรุษ เฉยๆ คนไทยเราก็เรียกแค่นั้น ตรุษ ตรุษออกแล้ว วันนี้วันตรุษ แต่เรามีคำว่า ไทย แต่เวลาตรุษ จีน เราต้องพูดให้หมด เราไม่พูดว่าตรุษ เราจะพูดหมดเลยว่าตรุษจีน ตรุษจีน แต่พอถึงเวลาตรุษไทยไม่พูด ตรุษเฉยๆ มันเหมือนกับว่า ของเราเอง ก็ไม่ต้องพูดหมด เป็นอันว่ารู้กันว่าตรุษไทย สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มาด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ สัตว์ผู้ใดที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด อิทังเม ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย นิพพานัง เม โหตุ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่ง มรรคผลนิพพาน ด้วยเทอญ ขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จ ประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ จงรับรู้ และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร จงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิเชตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติ โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุเข เต คายุโก ภวะสัพ ติโย วิวัชชันตุสัมภะโรโค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุเข เต คายุโก ภวะสัพ ติโย วิวัชชันตุสัมภะโร โค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุขี ติ กายุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิ วุธาปจายโน จันตารโอ ธัมมา วัฏันติ ยุวันโน สุขัง พลังโน อัตลันโต สุขิ วิรุณโห พุทธศาสเนอโรโก สุขิ โห หิตา สัพเพ หิยาติปิตา อัตลันตา สุขิตาวิรุณหา พุทธ สเน อโร กา สุขิตาโห หิตา สัพเพ หิยาติปิเต อัตลันตา สุขิ วิรุณหา พุทธศาสเน อโร กา สุขิตาโห ตา สัพ หิยา ติปิ รัตนาตยานุภาเว นะรัตนาตยเต ชะสา สุขโรกภยาเว โส กา สันตุจุปัตตวา อเน อันต รายา ปิวินัสสันตุอเสสโต ชย สิทธิธนังลา โส ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ วุฒิจยสวาส ตวัน จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพลังรักขันตุสัพพเทว สัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังค รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภา นะสทาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังค รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุ ภาเว นัสทธาโส ติภ วันตุเต